จะมาพูดปัญหาของ โรงเรียนนะคะในเขตพื้นที่ ก็ อาหารที่เราไปดูก็ สาเหตุก็มาจากชาวบ้านนะคะผู้ปกครองพูดถึงว่าอาหารโรงเรียนไม่โอเคกับลูกหลานเขานะคะตอนแรกฟังก็ยังฟังเสียงน้อยนะคะแล้วก็เลยไปคุยกับผู้นำชุมชนผู้นำชุมชนน่าจะเป็นกรรมการในกลุ่มอาหารของโรงเรียนนี่แหละค่ะเขาก็บอกว่าอาหารโรงเรียนดีนะบางวันก็มีก๋วยเตี๋ยวบางวันก็มีข้าวเราก็เฉยไปก็จะมีผู้ปกครองมาพูดอีกทำเลยให้เราฉุกคิดขึ้นว่าเราน่าจะเข้าไปดูสักครั้งหนึ่งเนาะก็เลยเข้าไปดูแล้วก็ถ่ายภาพส่งให้น้องเขามานะคะ ปัญหาที่ไปเห็นคือ อาหารน่ะดูแล้วไม่ได้คุณภาพหรอกค่ะเพราะว่าที่วันนั้นเข้าไปมันจะมีข้าวมันไก่ กับบะหมี่น้ำนะคะ เด็กบางคนก็จะมี บะหมี่น้ำแล้วก็หมูลายๆหน่อยนึง แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ตักน้ำนะคะสังเกตไปยืนดูเขาเนี่ยแต่จริงก็รู้จักกันในนั้นหมดแหละเราก็ทำเนียนๆเป็นว่ามาดูหลาน เขาจะตักลูกชิ้นให้เด็กทุกคนเลยนะน้ำกระบวยหนึ่งกับลูกชิ้นหนึ่งลูก หนึ่งลูกทุกคนเลยค่ะไม่มีใครได้สองลูกแล้วก็จะมีหือกล้วยอยู่ในถาดก็ไม่มีแม่ครัวมาหยิบให้เด็กเด็กบางคนก็เดินเลย เพราะเด็กอ่ะถ้าไม่เรียกให้เขากินหรือว่าให้เขาหยิบเนี่ยเขาก็จะไม่หยิบไม่กล้าหยิบอยู่แล้วแล้วก็จะมีครูอยู่แค่หนึ่งคนเดินพูด ดูแลเด็ก แล้วก็จะมีขนม ไข่อะค่ะแล้วก็มีฝรั่ง ก็เลยถามเด็กว่าหนูทำไมไม่เอาฝรั่งไม่ชอบกิน เด็กบางคนก็ ถ้าคนไหนชอบกินเขาจะให้แค่2ชิ้นบางคนไม่ชอบกินก็1ชิ้นบางคนก็ไม่กินเลยแต่ในใจเราก็คิดว่าทำไมไม่มีแตงโมอีกอย่างให้เด็กเลือกนะคะเด็กบางคนไม่กินฝรั่งเขาอาจจะกินแตงโม นะคะแล้วก็พอท้ายๆแถว ก็จะได้ขนมไข่1ชิ้น แล้วอยู่เขาได้ขนมไข่1ชิ้นแล้วน้องที่แจกขนมไข่ก็บอกก็ดีพอดีรู้จักกันด้วยบอกพี่เดี๋ยวหนูไปเอาขนมก่อนเขาไปสักพักเขาเข้าไปเอาขนมเขาเดินออกมาเขาก็พูดกับน้องที่ตักข้าวมันไก่ เขาบอกว่า อะไรวะ เมื่อกี้ขนมยังมีอยู่เลยมันหมดแล้วไหนครูบอกไม่กินวะเขาก็พูด <laughs> เขาก็พูดอย่างเงี้ยหนูก็มองเขาแล้วหนูก็ยิ้มยิ้มเฉยๆไม่ได้พูดอะไรสรุปว่าเด็กท้ายๆจะไม่ได้ขนมไข่ แล้วไม่กินฝรั่งก็จะไม่ได้ผลไม้อะไรเลยนะคะ แล้วหนูก็คิดว่าเอ๊ะเด็กไม่กินหมูไม่กินหือกล้วยทำไมไม่ให้ลูกชิ้นเพิ่ม เด็กไม่ได้ลูกชิ้นเพิ่มนะคะคนละหนึ่งลูกเหมือนกันทุกคนหมดเลยเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลของโรงเรียนในเขตพื้นที่ของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวให้พี่พูดถึงโรงเรียนของพี่เนาะแล้วก็จะพูดถึงโรงเรียนของอำเภอเมืองนะคะ ของอำเภอเมืองก็จะมีนักเรียนป.1 ถึงป.3 ของเขายังไม่มีปัญหานะคะ แต่เขาจะเข้าไปเยี่ยมดูอยู่เป็นระยะระยะนะคะ ในเขตอำเภอเมืองจะเข้าไปเยี่ยมชมทีมสตองจะเข้าไปเยี่ยมชมอยู่เรื่อยๆ แต่ยังไม่เจอปัญหานะคะ ของอำเภอเมือง ของพนมก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวให้สนามชัยต่อ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันขวัญเรือนรอดภัยนะคะเป็นสตองของสนามชัยค่ะ พอดี ก็คือโรงเรียนของเราคือโรงเรียนบ้านห้วยหินนะคะ ที่เราเข้าไปดูตรวจสอบการซื้ออาหารของทางโรงเรียนก็ เด็กเรา200ฝ่าคน แต่อาหารแบบ ประเภท วันนั้นที่เข้าไปตรวจก็คือไก่ เขาสั่งไก่มาให้เด็กประมาณ13 โลใช่ไหมคะ13 โล แล้วก็เป็นผักเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้กับเด็กๆที่โรงเรียน จากการที่เราไปดูแล้วทำแล้วออกมาน่ะมันคือปริมาณอาหารมันน้อยเกินค่ะ แล้วก็ พอให้เด็กกินข้าวก็คือ มันจะแบบข้าวเยอะ เด็กบางคนแบบ อ๋อเหรอคะขอโทษค่ะ เอ๊ะหนูพูดไปยัง ขอโทษค่ะ เอ่ยชื่อโรงเรียนขอโทษค่ะ ก็เลย จบเลยหนูพูดไม่ออกเลยคราวนี้ <laughs>
ไม่เป็นไร
ก็เลยว่า เราก็อยากให้แต่พวกเราก็พยายามนะคะ ทุกวันนี้ก็คือพยายามเข้าไปสอดส่องดู ช่วยเหลือครูแล้วก็แนะนำค่ะว่า อยากให้เด็กเผอิญเราไปแล้ว มีแตงโมตอนแรกมีแตงโมอยู่3 ลูก ที่คุณครูซื้อมานะคะ แต่พอเขาเห็นพวกเราเข้าไปตรวจ ซ้ำไปตรวจอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบไม่ว่าอะไรค่ะหนูก็เลยกลับกัน 11 โมงหนูมาใหม่ หนูอยากตรวจดูว่าเด็กเขาจะได้ทานอะไรบ้าง 11 โมงหนูก็ย้อนกลับมาที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งมาตรวจ ก็เลยว่า คือครูเขาประสานงานกันแล้วค่ะเขาก็เลยไปซื้อองุ่นมาเพิ่ม อีก2 ลังเพื่อเขารู้แล้ววันนี้สงสัยจะต้องมีพวกเราเข้าไปดูแน่เลย ก็เลยกลายเป็นว่าเด็กๆก็ดีใจเขาบอกเอ้ยวันนี้มี ผลไม้2 อย่างเลยนะ คือทั้งแตงโมกับองุ่น ปกติถามว่าแล้วยังไงครับเขาบอกว่ามีอยู่อย่างเดียว แตงโมทุกวันเขาว่าอย่างนี้ว่า อันนี้ของเราก็น่าจะมีแค่นี้นะคะหนู ขอบคุณค่ะ